โอเคค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาทำรายการ บันทึกรายการค้าของงวด ที่ 20 มกราค่ะ คือรับคืนสินค้านะคะ เราไปที่ระบบขาย ค่ะ คลิกปุ่ม workflow นะคะ แล้วก็ทำใบลดหนี้สินค้า ในที่นี้เราจะเลือกที่ใบลดหนี้สินใบลดหนี้ขายเชื่อหรือ 1.5 นะคะ คลิกเลยค่ะ เราจะใช้เป็นเอกสารที่เล่ม 0001 ค่ะ ใบลดหนี้สินค้าสินเชื่อกดคลิกที่ปุ่มโอเค เราก็จะทำการเพิ่มกดปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นเลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะไม่ใส่เพราะเราจะให้ระบบ running มันเองค่ะ ส่วนวันที่เราจะใส่วันที่ 20 01 58 นะคะ โอเคนะคะ ถ้าลูกค้าเราใส่จุดกด enter ค่ะ ลูกค้าในที่นี้คือคอไลน์ค่ะ C 03 ลองเมาส์คลิกที่ปุ่มเมาส์คลิกที่เลือกหรือจะกดปุ่ม enter ก็ได้นะคะ ยอดลูกหนี้อยู่ที่ 310,300นะคะ แล้วก็คลิกที่ เมาส์คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ ใช่ไหมแล้วก็ตอบว่า yes นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยน การค้นเอกสารเปลี่ยนจากตัว X เป็นตัว Y ค่ะ แล้ว ในที่นี้นะคะเราก็จะเลือกประเภทใหม่นี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะเลขที่ภายใน อีกเลขที่อ้างอิงนะคะ ถ้าเราไม่อยากทำเราก็ใส่จุดกดปุ่ม enter ค่ะ ในที่นี้เราต้องการลบของ 00003 นะคะ แล้วก็กดปุ่ม enter หรือมาคลิกที่ เลือกค่ะ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม คลิกโอเคค่ะ เราจะใช้ การแนบเอกตามเอกสารของ SI นะคะคลิกค่ะ ต้องการลดจำนวนด้วยไหมภายในอันนี้ในโจทย์ก็คือต้องการลดจำนวนด้วยเราก็จะกดปุ่มยึดนะคะ ในที่นี้เราก็จะ ได้มาดังนี้นะคะในโจทย์คือต้องการลดน้ำยาซักผ้าเพียงอย่างเดียวแต่ลดแค่500นะคะเราก็คลิกที่จำนวนแล้วก็เปลี่ยนเป็น500ค่ะ แล้วก็เลือกค่ะ แล้วก็ลืมเทียบจำนวน500บวกแล้วก็กด แล้วก็คลิกค่ะโอเค เมื่อเราคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการบันทึกกดปุ่ม F10 ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ กดปุ่ม F10 อีกครั้งบันทึกนะคะแล้วเราจะต้องพิมพ์ เอกสารเพื่อรอดูค่ะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วก็จะมีการลดลูกค้าที่จำนวนที่ลดอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะจบ